ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็กลับมาพบกับรายการเคลียร์ครบเคลมไวประกันภัย by พี เอ็ม วี นะครับ ก็ วันนี้มาคุยกันในเรื่องของการ กรมธรรม์ประกันรถยนต์ ยกเลิกประกันรถยนต์นะครับ บางคนไม่ทราบว่าประกันรถยนต์นี่มันยกเลิกได้ ประกันรถยนต์เนี่ยจริงๆมันก็คือสัญญาประกันภัย ก็เหมือนสัญญาทั่วๆไปนะครับว่ามันเราทำสัญญากันแล้วก็สามารถที่จะยกเลิกได้ แต่คราวนี้ยกเลิกได้แล้วมีตังคืนด้วย เดี๋ยวจะมาฟังกันว่าการยกเลิกกรมธรรม์เนี่ยมันมีเหตุผลอะไรบ้างถึงยกเลิก แล้วยกเลิกแล้วมันได้ตังคืนยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะถามว่าสมมุติว่าบางคนเนี่ยเเขาทำประกันรถชั้นหนึ่งไว้แล้วใช่ไหมครับพี่ดำ เเขาอยากจะขายรถ
ครับ
แบบนี้ยกเลิกได้ไหม
ได้ครับกรณีที่เราทำประกันไว้แล้ววันคุ้มครองยังเหลืออยู่นะครับ
ครับ
เราต้องการเราขายรถไปแต่กรมธรรม์เราถืออยู่นะครับถ้าเราสามารถเอากรมธรรม์ฉบับนั้นนะครับมาแจ้งยกเลิกเพื่อขอรับเงินเบี้ยประกันที่เหลือคืนจากบริษัทได้นะครับ
อือฮึ อ่า ใช่ ครับ
บางคนไม่ทราบขายรถแล้วก็ทิ้งกรมธรรม์ไปเลย
อ่าใช่
คิดว่า รถไม่ได้อยู่กับเราแล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรแล้วนะครับไอ้นี่เราเอากรมธรรม์ที่เหลือมาขอรับเบี้ยประกันรับเงินคืนจากบริษัทได้นะครับการคืนเบี้ยประกันเนี่ยมันจะมีอัตราส่วนอยู่ที่กรมธรรม์ที่เราถืออยู่ด้านหลังอยู่แล้วนะครับ
บาง ครับ อืม
สมมติว่ารถเรา ทำประกันไป ประมาณร้อยคุ้มครองไปหนึ่งร้อยวันเนี่ย
ตีว่าหนึ่งปีก็คือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งปีคือสามร้อยหกสิบห้าวันหนึ่งปีก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเราคุ้มครองไปแล้วเราซื้อประกันไปแล้ว
ครับครับ ครับ
หนึ่งร้อยวันนะครับเราจะได้เบี้ยประกันคืนประมาณ
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณคุดถ้าสองร้อยวันเราเขาจะคืนเบี้ยเรายี่สิบ
อืม ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกัน
อืม
นะครับที่เราจ่ายไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าอย่าทิ้งกรมธรรม์ให้เสียเปล่า
ใช่เพราะบางคน
เราเอามาคืนนะครับ
เรื่องนี้บางคนจริงๆหลายคนไม่ทราบแหละก็คิดว่าเอ่อมันไม่ใช่ประกันชีวิตนะประกันชีวิตมันเป็นสัญญาระยะยาวไอ้นั้นยกเลิกเราอาจจะขาดทุนแต่เนี่ยมันเราจ่ายเงินไปสำหรับหนึ่งปีที่เกิดความคุ้มครองเพราะฉะนั้นถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงเราอยากจะขายรถอะไรเงี้ย
ครับ ครับ หรือจะยกเลิกกรมธรรม์
เราก็สามารถยกเลิกกรมธรรม์ได้
แล้วมา
ติดต่อได้ทั้งตัวแทนนะครับเราก็ทำเรื่องยกเลิกให้หรือว่าติดต่อกับบริษัทประกันก็ได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับเขาก็คืนตังเข้าชื่อของผู้เอาประกันให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นขายรถบางทีบางคนไม่รู้
ใช่ครับ ครับ
ขายไปพร้อมแถมประกันไปด้วยแต่บางคนอยากแถมก็นั่นไม่ไม่เป็นไร
ครับ
นั่นก็เป็นสิทธิ์ของของ เจ้าของรถ
ของเราครับ
ขายกันในดีลแต่ว่านิดนึงว่าไอ้ประกันที่ซื้อต่อมาที่เขาเขาบอกว่าแถมแถมเศษของปีที่ติดมากับประกันเนี่ยชื่อมันจะเป็นชื่อเก่านะเพราะฉะนั้นเวลาถ้า
ครับ คนเก่า
เกิดอุบัติเหตุอะไรคุ้มครองถ้าซ่อมไม่ได้ไม่ได้มากก็ไม่เป็นไรแต่ว่า
ครับ
ถ้ารถเสียหายยับเยินทั้งคันเงี้ยเขาต้องคืนตังค์ให้คนเก่านะเพราะฉะนั้น
ครับ
ข้อนี้โน้ตไว้ด้วยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการยกเลิกกรมธรรม์เนี่ยสามารถทำได้นะครับ
ครับ ครับครับ
สมมุติว่าขายรถอย่างอื่นมีอีกไหมอย่างเช่น
ครับ
ซ่อมรถ บางคนอย่างนี้บางคนซ่อมรถบอกว่ารถชนหนักแล้วก็บอกว่าอยากจะยกเลิก
จะไปยกเลิกกรมธรรม์ อันนี้กรณีนี้ไม่ไม่ได้ครับต้องซ่อมให้เสร็จก่อนนะครับ
อย่างนี้ได้ไหม อ่า อ๋อโอเค
ซ่อมให้เสร็จก่อนรถต้องซ่อมเสร็จแล้วบริษัทจ่ายค่าสินไหมเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
ไอ้ที่เราเอากรมธรรม์มาเราไม่อยากจำต่อเราเอากรมธรรม์มายกเลิกขอคืนเบี้ยส่วนที่เหลือได้นะครับตามอัตราส่วนนั้นนะครับตามอัตราส่วนที่วันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้า
ครับ อ๋อ โอเค ก็หมายความว่าถ้ารถชนหนักบางทีไม่อยากขับต่อแล้วอยากจะเปลี่ยนมือ
ครับ ครับ
แต่ว่าต้องซ่อมอยู่ระยะเวลายาวหน่อยอาจจะเดือนสองเดือนสามเดือน
ครับ ครับ
แล้วแต่ถ้าชนหนักนะ
ครับถ้ากรณีเกิดอุบัติเหตุแล้วจะยกเลิกเนี่ยต้องรถต้องซ่อมให้เสร็จก่อน
ครับ อ่าคราวนี้ต้อง
เอาถึงจะมายกเลิกขอเบี้ยประกันคืนได้
ต้องซ่อมให้เสร็จก่อน
ได้ครับใช่ครับ
ครับ โอเคคราวนี้เอ่อถ้าในเรื่องของ แบบอะไรนะเอ่ออีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องจะ drop กรมธรรม์ นะครับกรณีรถเราไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ
อ่า ก็สามารถ ยืดได้
ครับ
ขยายได้
ครับครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องหยุดการใช้รถอย่างน้อยสามเดือนขึ้นไป
ครับ ครับ
เราจึงมาขอ drop กรมธรรม์แล้วขอขยายเวลาส่วนที่เหลือนะครับแจ้งหยุดเขาเรียกแจ้งหยุดการใช้รถ
อ๋อโอเค อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน บางทีอาจจะไม่ได้ซ่อมจากอุบัติเหตุ
ครับ
นะครับเกิดรถเสีย รถเสียแล้วต้องซ่อมเป็นระยะเวลานานๆหรือว่าบางคนอาจจะมี
ครับ หยุดการใช้รถไม่ได้
การ ไปทำงานต่างประเทศ สามเดือนขึ้นไปนะครับอย่างที่พี่ดำว่าสามเดือนขึ้นไป กรมธรรม์เราหนึ่งปีสมมติคุ้มครองไปแล้วสองเดือนอ้าวนี่ต้องเดินทาง
ถ้าเราไม่อยากยกเลิกกรมธรรม์
อ่า
นะครับเรามาขอ drop แล้วขอขยายระยะเวลา
ขอ ขยายเวลาขยายระยะเวลาความคุ้มครองก็คือหยุดความคุ้มครองไปในช่วงที่
ได้ ได้ ไม่ได้ใช้ใช่
เราไม่อยู่ เราไม่ได้ใช้รถนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่
ครับ
ในเรื่องของงานประกันที่บางที หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบนะครับแต่ว่าเราในฐานะตัวแทนเราก็อธิบายในเรื่องของความรู้ต่างๆพวกนี้ให้ฟังนะครับเพราะว่าบางทีมันก็ไม่ต้องไปเสีย
ใช่ครับ ใช่ ไม่ต้องไปทำประกัน
ตังในเรื่องของความคุ้มครองโดยที่ไม่จำเป็นนะครับ
ใช่ ใช่
รถไม่ใช้ก็ยกเลิกได้ รถที่ เกิดไม่ได้ไม่ได้ใช้นานๆขยายความคุ้มครองได้
ครับ
รถที่ไม่ใช้แล้วอยากจะขายก็สามารถยกเลิกได้แถมมีตังคืนด้วย
ครับ ครับ
นะครับส่วนขยายความคุ้มครองเนี่ยสามเดือนขึ้นไปเนี่ย
ครับ ครับ
สามารถทำได้แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ตังคืนแต่ว่าก็ไม่ต้องเสียสิทธิ์ความคุ้มครองตัวนั้นไป
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ถ้าคุยในเรื่องทุนประกันมันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องขนส่งอันนี้
ครับ
ขอเพิ่มเติมให้อีกนิดนึง
ครับ
มีในเรื่องของประกันขนส่งว่า เวลา เวลาเกิดเหตุ
ครับ
บางที มันจะเกี่ยวกับเรื่องยกเลิกเนี่ยบางคนเขาเกิดเหตุเสียว่าคนเขาเขาเขาอยากจะยกเลิกเอ่อเพราะว่าทุนประกันเนี่ยเอ่อ มันเรียกว่า ถ้าเกิดเหตุเนี่ยของประกันขนส่งนะ ทุนประกันมันจะยังไงนะพี่จำ
ครับสมมติรถรถประกันขนส่งรถกระบะนะครับรถกระบะรถรั้วนะครับ
ครับ
มันจะมีข้อจำกัดในการ ในการคุ้มครองอยู่นะครับอย่างรถรั้วประกันรถรั้วรถขนรถขนรถขนผักรถขนผลไม้สดเนี่ยนะถ้ากรณีมีค่าสินไหม
ครับ
มีมีเกิดอุบัติเหตุและมีการจ่ายค่าสินไหมแล้ว ทุนประกันเนี่ยมันจะลดลงตามค่าสินไหมที่บริษัทเขาจ่าย
อืม ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเราทำทุนประกันไว้ห้าแสนนะครับแล้วรถเกิดอุบัติเหตุมีการจ่ายค่าสินไหมไปแล้วสามแสน
ครับ
ก็เหลือทุนประกันอยู่สองแสนนะครับ
อืม
เท่ากับว่าเราในกรมธรรม์ฉบับนั้นเราเหลือวงเงินประกันอยู่สองแสน
ครับ
ส่วนเราจะซื้อเพิ่มเนี่ยคงไม่ได้
อืม
ถ้าจะซื้อถ้าจะซื้อก็
อ่ามันจะมีมันจะมีแบบซื้อได้กับซื้อไม่ได้
ก็ต้อง ครับ ครับ
ครับอย่างโปรไว้เริ่มสร้างตัวของเราที่ที่ทำอยู่โปรไว้เริ่มสร้างตัวไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
เขาจำกัดว่าเพราะมันเป็นเบี้ยราคาราคาพิเศษจริงๆ
ครับ
นะครับถ้าเกิดเหตุก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงเกิดเหตุเท่าไหนสมมุติว่าสามแสนเกิดเหตุไปอย่างที่ว่าสองแสนเหลือทุนอีกแสนหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ยังมีความคุ้มครองต่ออีกหนึ่งปี
ครับ
ให้จนครบหนึ่งปีนะครับแต่ว่าซื้อเพิ่มไม่ได้แต่ว่าบางตัวเหมือนกันตัวอื่นอย่างถ้าตัวปกติของของประกันขนส่งถ้าเกิดเหตุก็สามารถซื้อเพิ่มได้
ครับ เพิ่มครับมันเราต้องมาดูนิดหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางตัวแทนถ้าถ้าผ่านการเคลมค่าสินไหมเนี่ยเราเป็นตัวแทนเราจะแจ้งให้ทราบว่าตอนนี้กรมธรรม์ของคุณเนี่ยเหลือทุนประกันอยู่แค่นี้แล้วนะนะครับ
อ่า ครับ อ่าใช่ อ่าหน้าที่ของพี เอ็ม วีเลยหน้าที่ของ
นะครับ
เราก็คือ
ครับถ้าจะทำ
ดูแลตั้งแต่ตั้งแต่ต้นจนจบครับ
ครับ ครับ ถ้าจะทำเพิ่มก็ต้องทำใหม่ขึ้นมานะครับเราจะแจ้งให้ให้ลูกค้าทุกรายทราบว่าตอนนี้ทุนประกันคุณเหลือเท่าไหร่คุณเหลือเท่าไหร่นะครับ
ครับ อืม ครับ
ถ้าจ่ายบริษัทจ่ายไปได้เท่าไหร่จะเหลือเท่าไหร่
อ่าเพราะฉะนั้นโน้ตไว้นิดหนึ่งว่า
นะครับ ครับ
ทุนประกันของประกันขนส่ง
ครับ
มันจะลดไปตามเคลมของสินไหม
ค่าค่าสินไหมที่บริษัทเขาจ่ายไปแล้ว
ถ้าเคลม ทุนห้าแสนเคลมไปสามแสน
ก็จะเหลือ
ก็จะเหลือทุนสองแสน
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นแต่ยังคุ้มครองต่อทั้งปีบางบริษัทซื้อเพิ่มได้บางบริษัทอาจจะซื้อไม่ได้นะครับกันนี้ก็ให้ให้เช็คกันไปแล้วเราก็จะแจ้งทางลูกค้าของเราอยู่แล้ว
ครับ มา ครับ ครับ ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็โน้ตไว้นิดหนึ่ง
ครับ
นะครับ
ครับ
โอเคก็วันนี้เป็นเกร็ดความรู้ในเรื่องของการยกเลิกประกันภัยนะครับทำยังไงถึง
ได้เบี้ยประ
มีการได้ได้เบี้ยประกันคืนได้ด้วย
ครับ
นะครับก็ ขอให้ตัวนี้เป็นความรู้กับผู้ประกันแล้วกันนะครับก็
ครับ
วันนี้ไม่มีอะไรมากก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้า
ครับ
ถูกใจในตัวข้อมูลของประกันรถนะครับถ้ามีคำถามก็สามารถที่จะกด คอมเมนต์เข้ามานะครับถามคำถามเราได้นะครับรับปรึกษาเรื่องประกันภัยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ